ศาสดาบอกเลยว่าธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้ไม่เกี่ยงกับเด็กไม่เกี่ยงกับแก่ เกี่ยงกันที่อินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาไหม โยมมีศรัทธาพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าโยมไม่ศรัทธาศรัทธาไม่พอโยมก็จะไม่เอาหูมาฟัง โยมจะหันไปฟังอย่างอื่น ใช่ไหม เวลาโยมไม่มีกำลังที่จะฟังธรรมเนี่ยนั่นคือกำลังของความเป็นอริยะไม่มี แต่ถ้าใครไปพูดเรื่อง โลก รูปเสียงกลิ่นรสนะ เรื่องบันเทิงโยมจะหูผึ่งเลยมีกำลังที่จะฟังตาสว่าง นะ เวลาเราเที่ยวเราตาสว่างยันเช้าแต่เวลาฟังธรรมหลับ เรียนหนังสือหลับตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยพอครูเข้ามาสอนหลับดีกว่า เราไม่มีกำลังนี่คือความอ่อนแอ ของอินทรีย์คือศรัทธาใช่ไหม เมื่อศรัทธาไม่มีวิริยะความเพียรที่โยมจะไปฟังธรรมไม่มีตามมาแน่นอน นะจะไปฟังทำไมมีประโยชน์อะไรฟังเพลงดีกว่าฟังคอนเสิร์ตดีกว่าดูหนังดีกว่าได้ความสนุกได้สุขเวทนาใช่ไหม พระองค์เรียกผู้นี้ว่าผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกามคุณห้าของโลก พูดกามคุณห้าพวกนี้มีกำลัง นะฟังดีหูผึ่งคอตั้งเลยเป็นยังไงแต่พอฟังธรรมไอ้พวกนี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> หมดแรงนะเป็นอย่างนี้ นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะ นี่คือสติ นะศรัทธาวิริยะสติ สมาธิ และปัญญา นี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้า <coughs> ของใครแก่บรรลุธรรมเร็ว นะ ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเด็กหรือแก่เกี่ยวที่อินทรีย์ ถ้าอินทรีย์โยมเข้มแข็ง เป็นเด็กก็อยากฟังธรรม เช่นเกิดโยมเป็นโสดาบันที่เกิดมาชาติที่สี่ที่ห้า ความเป็นโสดาบันเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมเสื่อมไม่ได้ ดังนั้นโยมเกิดมาในโยมเป็นโสดาบันติดตัวมาเลย เราจะไปเห็นว่าโอ้ยเด็กไม่รู้เรื่องอะไรโสดาบันนี่เลย ใช่ไหม เพราะเจอโสดาบันสักตคตุปรมังเนี่ยเทเวจะมนุษย์เสจะเกิดเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7คราว เกิดมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเด็กๆแล้วก็เกิดชาติที่5ที่6อย่างเงี้ยใช่ไหม นั่นโสดาบันติดตัวมาแล้วนะคุณธรรมเขานะ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับเด็กหรือแก่นะ รูปธาตุนี่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สัตตานังผู้เดินมรรคเนี่ยผู้หลงเนี่ยเป็นคนเดินมรรคมันเดินมรรคตลอดเวลา เพราะสุดท้ายของโสดาบันต้องปรินิพพาน ไม่มีภพที่8สุดจบแค่ภพที่7สุดท้ายใช่ไหม นี่แหละ ให้เรารู้ว่า เด็กแก่ไม่เกี่ยว เกี่ยวที่อินทรีย์ห้า และโยมต้องสร้างศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า